สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี คุณครูแม่เหมียวเด้อตอนนี้คุณครูแม่เหมียวมาอยู่ที่บ้านน้องมานะเด้อเห็นกองดินอหย่างก็หลายหลาย สร้างเพิ่นกำลังขุดกำลังจกเนาะค่ะเนาะ พื้นที่ดิน กำลังแปลงกำลังสร้าง กำลังขุดกำลังเจาะ บ่ได้เข้าไปบ้าน <laughs> โอ้ค่ะ สวนข้างๆเพิ่นก็ ตัดต้นยางให้เนาะ เพิ่นก็ตัดต้นยางให้ได้ค่ะนี่ อืมโอ้ตัดไปหลายต้นอยู่ค่ะเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้าน ต้นใหญ่ๆเลยเนาะค่ะนี่เนาะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้เฮือนมันสำคัญตอนที่มันแห้งมันดีดขึ้นมาทั้งบ้านนี่ป๊าดดังปังปังปันยิ่งหนังสติ๊กใหญ่ๆพุ่นเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็ยังว่าจะสิพ่นบ่พ่นเด้อนี่ก็ได้ นะคะ อ่าอันนี้กำลังขุดกำลังเจาะเนาะค่ะเตรียม สงสัยตรงนี้ก็จะเป็นการเตรียมเทคานใหม่ได้นี่ เทคานใส่ ในพื้นที่ตรงนี้เนาะค่ะ ที่เราเห็นคลิปเพิ่นเทคานเพิ่นเฮ็ดอย่างนี้นี่อ่านะคะ รถน้อยรถขุดรถจกกำลังจกกำลังขุด <laughs> อ๋อ ค่ะค่ะค่ะย่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เห็นเห็นคุยบ่นี่ อ๋อกำลังจกกำลังขุด ผู้บ่าวน้อยยืนแท้แน่ตากแดดเห็นอ้อผู้บ่าวน้อยนี่เนาะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ครับปู่ย่าเด้อ
ใหม่ค่ะ
เออไปใส่เบิดละนี่ เอานี่สวัสดีปีใหม่ตาทาจนยับจนอยู่จนดีอ้า ชามาชามาเนาะตอนนี้ชามาใส่ละ อัน ต่างๆนานา
ไออันไออันนั้นบ่
โอ้ประเทศไปคนเก็บไปเบิดสุอันสุแนวเนาะ โรงทานมานะ เอฟ ซี เพชรบ้านแพงโรงทาน เอฟ ซี มานะเพชรบ้านแพงเอาไว้เบิดสุอันผาป่าสามัคคี
ขอบคุณนะคะ
โอ้ค่ะค่ะพ่อได้อันตุ่มพ่อได้เล่นพ่อได้ผมเนาะปูเนาะสวัสดีปีใหม่เด้อค่ะปูเด้อ
อ่าสวัสดีปีใหม่ที่กันละ
โอ้กำลังเบิ่งว่าอัน เห็นแต่ได้คลิปเพิ่นแท้แท้แท้อยู่หันหน้านี่นะนี่เพิ่นก็ว่าติดไปเบิดสุอันสุแนวเนาะ กำลังสร้างกำลังแปลงมื้อนี้สร้างลงมาขุดที่หยังล่ะปูนี่ ฮะ
ที่เราก็มอบขึ้น
อ๋อค่ะ
ทุบหลุมลงไป
ขุดดินลงไปก่อนสร้างมาผู้เดียวนี่บ่
สร้างเออเอาจ้างรถมาคันเดียว แล้วว่าเผื่อเราไปซอยงานยกเต็นซอยเขาอยู่นี่
อืม อืมอืมอืมค่ะ
ใช่
โอ้
เราไม่คนค่ะ
สิได้เป็นเฮือนเป็นซ่านล่ะบัดนี้เด้มันสิบ่ไหลมาเบิดบ่นี่นี่
ออก
เออมันสิออกคุณเนาะ พออาแคดเมื่อหรอบ่
ยังครับ
อ๋อค่ะ จ้ะเอาเดี๋ยวเบิ่งตาอาปูมามามาดูนี่มาเบิ่งดูนี่ ว่าเป็นจังไดเนี่ยที่สร้างแบบใด มันพูดสิเว้าไปอันนี้คือหยังแล้วนำอยู่นี่นะ
ตัวนี้คือฐานใต้มันครับ
คานใต้
ฐานใต้เราก็มอง
อ๋อตัวอันเสาของเพิ่น
เราก็มองขึ้นขึ้นครับ
ซุ่มเหล็กนี่ตั้งเสาปูนเบิดเนาะค่ะเนาะรอบอกเสาปูนนี่
ครับ เขาปูนสร้างเขารอครับ
สร้างเขารอ
แต่ว่าแต่ว่าเสาสมองเขาเที่ยว
อ๋อเสาตอหมอนี่เขาเทเอา นะคะ
นี่ขึ้นมาก็ถึงว่า จากจากหัวเสาขึ้นมาเสาตัวนั้นขึ้นมาตั้งแล้วก็เทเสา
ค่ะ
เสานั่นเทอาบขึ้นเลย
ค่ะบอกง่ายๆคือเอาตัวที่เขาสร้างเขาเจ้ามาแล้วเทเททับไปอีก
ครับ
ให้แข็งแรงเนาะปูเนาะอันทั้งคางมันนี่เด้ปู
ทางเขาก็เติมบอก
ฮะ
เขาคอยแซงเติมบอก
แต่งเสริมเอาบัดนี้เขาสิก่อกำแพงขึ้นอีกบ่
ว่าผมสงสัยบริกร พูดแค่เราล็อกเงี้ยนเพิ่น
อ๋อ ค่ะใส่เขตแดนเฮือนอยู่ทางใดฝั่งใด บ่แม่หมายถึงว่าอันโตเฮือนจากจากจุดใดไปจากจากลักนี่บ่
จาก จากจุดที่แดงไปขึ้นครับ
อ๋อไปทางหน้าเนาะบ่แม่นถอยทางหลังเนาะค่ะค่ะใครอยู่ซั่นบ่ได้ใกล้อันดินปานใดเนาะ
ไปข้างหน้า ครับ แล้วนี่ครับ
ตามปูนไปเนาะ อ๋อ ไปทางพุ้นเนาะจากตรงนี้บ่ปู
ครับ
จากจุดนี้ขึ้นไป
จากจุดที่แดง
อ๋อจากจุดสีแดงๆที่เขาปักไว้นี่
เรา แม่ต้น
อ๋อเสาสิบแปดต้นโหหลังใหญ่บ่ทางเฮือนทางหลังเลยสิเฮ็ดจังไดเขารถเขาบ่ได้เด้เนาะบัดนี้
ครับ
รถเขาได้บ่
เขาก็ได้เลยเบิ้งใส่
ตัวใกล้หัวพุ่นแม่นบ่
ครับต้องเขาเบิ้งเลาะหัวก่อน
เออ ตัวใกล้หัว
มันแหลมแล้วคนยากผม
เออมันแน่นแล้วมันมีแต่มีแต่ลูกล่างเบิดเนาะปูเนาะ อืม
เอา
ค่ะ ทางใต้มันเป็นดินเหนียวแต่เก่าบ่ปู
ว่าสุดดินนั่น
โอ้มันเป็นอันนี้เนาะ
มันเป็นดินภูเขาเบิ้ลล่ะครับ
โอ้บ่บ่แม่นเฮาถมซั่นบ่
บอก
ฮะ
ทุ่มหัวถงลง
อันนี้ก้อนหินบ่นี่
ครับ
โอ้อันนี้ก็เป็นก้อนหินเนาะขุดไปสมพ่อเพิ่นว่ามันเจาะบ่ได้ ลงไปเป็นดินลูกรังแต่ว่าดินที่ว่ามาถมนี่ก็เป็นดินลูกรังเบิดเนาะ
นี่
มันเลยแน่นมันเลยค่ะโอ้ดินแน่นๆอีหลี
มันแข็งครับมันแข็งครับพวก
ค่ะค่ะ
เพราะว่ามันหินแข็ง หินแข็งแข็งไว้มันเห็นมัน
ฝนตกใส่เด้ตอนนั้นเนาะ
มีพวก
ปาดอันนี้เขาว่าเป็นดินบ่แม่นเนาะเป็นขี้หินเนาะเป็นหินเนาะค่ะ ค่ะค่ะเพิ่นไปใส่ละเฮือนไก่ขายก๋วยเตี๋ยวนี่
ไปเพิ่งไปซอยงานลูกหลานเพิ่นนั่นล่ะ
อื แสดงว่ามื้อนี้เพิ่นมาแค่สร้างผู้เดียวเนาะ
ครับพวกนี้ผู้เดียว
อันบัดนี้เด้ปู่อันต้นยางนี่เด้บัดนี้
ต้นยางเขาบักออกให้แค่
มันบ่มันบ่เบิดได้นี่
ครับ มันเบิด
มันสิดีดใส่เฮือนคือเก่าได้นี่ต้นนี้ก็ได้เขาสิเอาออกอยู่บ่คะนี่
จักเขาบอกเขาออกหรือเขาเอาออกบอก
เออเสียหายหลายอยู่มีแต่ต้นใหญ่ๆฟังนี่
ครับ
ก็อย่าแล้วเนาะมันไกลเฮือนเฮาโพด
แม่นครับ คุณตาดิน
มันบ่เป็นตาเจือนตัวปู
บ่เขียน ตรงนี้ครับ
เห็นไหม เสามันก็แน่นอยู่เนาะเสาหมองหยังก็ได้พ่อแม่เพิ่นก็ว่า
เพราะว่าเสา ตัวหม้อทุ่มเขาสิ ผู้ใส่ไอ้นั่น เขาสิใส่เป็นเสาอยู่
อืมเขาดึงไปอยู่เนาะ
ครับเขาอีกจองไว้จองใส่กับตีนเสา
อ๋อ เขายังสิจองอีกเป็นบ่
ครับ
อ๋อค่ะโอเค
กันไม่ย่ำมันลง
อย่ามันลงคือว่าแล้วเขาก็เคยเห็นบางที่น้ำหิมทางอะเนาะ
ครับ
เขาก็อยากมันเป็นจังซั่นนะปู่ครูก็เป็นห่วงอยู่ว่าโอ้หามันพังเจือนลงไปปัดมันก็สิพาเฮือนเฮาทรุดลงไปนำ
เขาที่อัดกับใส่กับของเขา
โอ้เออเอาสร้างเขาเจ้าเขาเจ้าเคยปลูกเฮือนในภูอยู่ดอกเนาะ
ครับ
ค่ะ
เสา เสากับที่อยู่
เอาก็เป็นบรรยากาศที่เนาะถามคุณปู่เบิ่งคุณปู่ก็เป็นสร้างอยู่ดอกเนาะ ก็สิบ่เป็นหยังละมั้งเฮ้ยผู้พ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นบัดเป็นห่วงนะย่าน
ครับ
มันเจือนมันพังมันคือสูงโอ้มันมียังสิดึงไปอีกอยู่
ดึงอีกครับ
ยังสิดึงไปอีกอยู่เด้อค่ะพ่อพ่อแม่แม่
เพราะว่าเพราะว่าข้างล่างเขาก็ดึงที่นึงแล้ว
เออเฮาดึงแล้วค่ะเห็นอยู่คุณครูเห็นตอนนั้นเนาะ
ครับ
เออ
ข้างที่เขาก็ดึงอีก
ข้างเทิงก็สิดึงอีกโอเคโอเคสันเนาะไว้ใจได้
เสาเลยนะครับที่ดึง
ค่ะ
ลองกันไว้เพราะว่าตรงนั้นมันไฟมันต่ำไปมันต่ำอยู่
ดึงไป ค่ะ
เพื่อลอง
เออมันสูงแห้งคือตัวนี้เนาะสูงคักอยู่
เพราะว่าตัวนี้ก็มีปัญหาเนาะเพราะว่าทำกินไม่ได้
เออเฮาตัดไปแล้วบ่มีปัญหาทีละมีแต่คางนี่แหละเนาะ
ครับ
มีขางทางนี้ล่ะที่มันสูงสูงเอา ให้กำลังใจเนาะปูเนาะให้มันบ่เป็นหยังคือว่าล่ะเอาวางแผนดีๆเป็นห่วงกังวล ย่านมันเป็นอ้าวคุณครูก็ให้เบิ่งบรรยากาศเด้อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ได้นะคะคุณครูก็ confirm เนาะเขาเจ้าว่าเคยปลูกเคยสร้างอยู่ในภูก็สิบ่เป็นหยังหรอกเด้อค่ะเด้ออาจจะเบิ่งบรรยากาศอื่นๆนะคะ